ตอนนี้ก็ อยากจะกราบสวัสดีนะคะ เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวพี่วันเองเนี่ย ได้ ทุกครั้งถ้าเกิดมีสิ่งที่เขาเรียกว่ามีน้องๆในกลุ่ม ที่มีคนที่น้องรักอย่างเงี้ยค่ะเสียชีวิต ถ้า ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนเป็นความเคารพศรัทธาแล้วก็บูชาต่อสรรเสริญต่อคุณของ พระบิดานะคะ พอดีพี่วันเนี่ยทำงานให้ท่านมาสิบกว่าปีแล้ว ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดไม่แบบว่าไม่ไกลเกินไปนะคะ พี่วันก็จะไปเป็นกำลังใจให้แล้วก็สองก็คือว่า พี่วันจะเข้าไปในการที่เขาเรียกว่าอัญเชิญนะคะ แผ่นดินของพระองค์ลงมาบนโลกมนุษย์ แล้วก็อัญเชิญให้เปิดตะข่ายยานในการสื่อสาร เพื่อที่จะ บอกกล่าวว่า ตรงนี้เนี่ย ที่ ได้มีการสูญเสียหรือทำลายเบญจขันธ์ร่างนี้ไปแล้วเนี่ยจะไปต่อที่ไหนอย่างไรนะคะ นี่นี่เป็นอะไรที่ บางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่เชื่อแต่ในเรื่องของความเชื่อหรือความศรัทธาตรงเนี้ย เป็นไปด้วยความที่เกิดจากประสบการณ์ตรงมากกว่านะคะ พี่วันจึงถ้าเป็นน้องในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไปได้พี่วันจะพยายามไปไปเพื่ออย่างน้อยให้สิ่งที่เขาเรียกว่าพระตข่ายยานของพระองค์ท่านเนี่ยได้รับรู้ว่าอายุขัยของคนคนหนึ่งเนี่ยหมดแล้ว แล้วสิ่งที่เขาเนี่ย เคยตั้งความหวังไว้ในการที่เขาเรียกว่าอยาก มีการสิ้นทุกข์ที่ถาวรหรือเรียกว่ามีความเป็นอมตะในความสุข ตรงนี้แหละค่ะทำให้ ถ้าเป็นไปได้ส่วนใหญ่จะไปแต่ในการไปเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ารับปากอะไรว่าเออเราทำได้แค่ไหนแต่สิ่งที่อย่างน้อยๆคือความดีของน้องอะค่ะเขาทำงานให้พ่อแล้วสองเวลาพี่วันเปิดบ้านเนี่ยเขาก็จะมาทุกครั้ง คือจะจะแทบถ้าเขาไม่ติดธุระที่สำคัญจริงๆอะเขาจะมาทำให้ตรงเนี้ยนะทีมงานเนี่ยจะรู้อะค่ะว่าว่าถ้าพี่วันไปพี่วันก็จะใช้วิธีหนึ่ง ขออนุญาต ผู้ที่ดูแลดวงจิตของอคุณแม่ของน้องตี้ก่อนว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาดูแลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแล้วแค่อยากถามว่าตรงเนี้ยคุณแม่นั่งอยู่ตรงไหนของบริเวณบ้านที่คุณแม่อยู่นะณตรงนั้นเนี่ยก็จะบอกแค่ว่านะ ท่าน คือองค์พระเบื้องสูงจะบอกก่อนว่าพลังงานของคุณแม่เนี่ย นะ อยู่ตรงระหว่างพระรูปที่หนึ่งกับพระรูปที่สองซึ่งซึ่งตัวพี่วันไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะพี่วันอยู่ชายคาบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าคนในงานน้องเนี่ยที่มาแบบว่าร่วมแสดงความไว้อาลัยแล้วก็มีการช่วยเหลือตรงเนี้ยคือแทบจะทั้งหมู่บ้านนะคะมาที่บ้านน้องก็เลยทำให้ตรงนั้นเนี่ย คือน้องต้องรับแขกอะไรด้วยแล้วก็สิ่งที่พี่วันจะกำหนดจิตถามอีกอันนึงก็คือว่า เบื้องบนรับรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้องเนี่ยทำงานให้เบื้องบนแล้วอันเนี้ยเป็นคุณแม่โดยสายเลือดเลยอะไรเงี้ยท่านก็จะบอกว่ารู้แล้วรู้ก่อนเจ้าไม่งั้นน่ะจะไม่บอกหรอกว่าวันที่สี่อ่ะ คือจะเป็นอะไรที่ทีมงานจะลงมาบนโลกมนุษย์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่ที่ <laughs> ปีใหม่มาจนเนี้ยก็ก็งงอยู่ว่าเอ๊ะวันที่สี่เป็นวันที่ดีสำหรับบนพื้นโลกมนุษย์แสดงว่าคือในใจอะคิดไปในด้านของว่าอ่ามีเงินมีทองมีการให้กล่องของขวัญแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นกล่องของขวัญที่ล้ำค่าสำหรับลูกคนหนึ่ง ที่สามารถทำให้แม่จบกิจเป็นชาติสุดท้ายได้ซึ่งมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ย เอาไปซื้อบ้านนิพพานให้แม่ไม่ได้นะคะต้องทำแบบนี้ทำแบบที่ในกลุ่มทำแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนจะมองว่าอุ๊ยเป็นแค่ฆราวาสทำไมแบบว่าอาจหาญมาบอกว่าเออเอ่อพาแม่สู่นิพพานได้ทุกอย่างมันจะมีอาการของอ่าความที่เขาเรียกว่า กำหนดกระแสของการส่งมาทางจิตมันจะรู้ด้วยการที่เราปฏิบัติมานานนะคะถ้าเราแบบว่าเป็นผู้ที่ทรงศีลทรงธรรมหรือเขาเรียกว่ามีนะคะ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาซึ่งอธิศีลถ้าผิดพลาดยังไงเรารู้ตัวเราก็ไปขอขมาด้วยเรื่องเหตุใดเนี่ยคือตัวปัญญานะคะไม่ใช่ว่าความบริสุทธิ์ตรงนั้นเนี่ยจะต้องแบบเป๊ะเวอร์คือคือไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดที่ทุกคนจะบอกว่าอธิคือไม่ได้เลยผิดไม่ได้เลย ทุกคนในเส้นทางมันมีการลองผิดลองถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่วันเนี่ย <coughs> พอรับรู้เรื่องราวมาพี่วันก็ใช้วิธีว่าพี่วันเนี่ยจะขอ อันนี้พี่วันไม่ได้พึ่งทำกับคุณแม่ของ น้องอารานิดาเพียรโคตรกรวดนะคะอ่า อ่าสิ่งที่คุณแม่จันมาเนี่ย เหมือนท่านดีใจในตรงนั้นคือเหมือนท่านปิติยินดีเพราะว่าเนี่ยท่านเหมือนมีการเตรียมพร้อมอาจจะเป็นการเตรียมพร้อมของน้องเนี่ยที่พยายาม นะคะดูแลแม่นะคะอาหารดีๆหรือว่ายิ่งเขาเป็นเซลล์ยาด้วยนะคะน้องตี้เนี่ยนะวิตามินตับปลาอะไรทุกอย่างอะนะเขาเอามาดูแลซึ่งราคาแพงแค่ไหนคือเขาก็จะต้องแบบว่าเหมือนดูแลแม่ก่อนซึ่งตรงเนี้ยตัวพี่วันมองว่าในเรื่องของบุญกตัญญูตรงเนี้ยถ้าทุกคนได้อะมันได้เต็มเลยแล้วได้เต็มตรงเนี้ยเขาไม่ใช่แค่ช่วยให้แม่เนี่ยมีบุญนะคะเขาดูแลหลายอย่างพอดูแลหลายอย่างสิ่งที่คนเนี่ยลืมไปคือเขาดูแลเรื่องอมตะธรรมให้คุณแม่ด้วย ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่พี่วันแบบว่ารู้สึกภูมิใจภูมิใจในตัวน้องแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาไม่ได้แบบว่าช่วยแต่คนภายนอกแต่วันเนี้ย พี่วัน ทูลถามกับเบื้องบนเองเลยว่า อ่า จะอยู่บนโลกมนุษย์ได้อีกกี่วันอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ จะต้องไปเวลาไหน คือเพื่อที่อย่างน้อยๆเราเป็นพี่เขา แล้วเราเนี่ยเคยส่งคุณแม่มาก่อน พี่วันเนี่ยเคยไปส่ง อ่า คุณพ่อ คุณพ่อของน้องเหมียวนะคะ น้องมัลลิกา นะ อันเนี้ยท่านจะบอกละเอียดเลย แล้วก็ด้วย ด้วยความที่ คุณแม่ของน้องตี้เนี่ย เขาจะไม่ค่อยได้พูดคุย พูดคุยกับ อ่า คล้ายๆแบบว่า กับพี่วันมาก แต่พี่วันเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วจำท่านได้จากรูปภาพ คือพี่วันเคยไป แล้วก็ ณ ตอนนั้นเนี่ย น้องตี้ให้พี่วันลงพลังบุญที่จักระให้ แล้วพี่วันเนี่ยถือโอกาสเขียนตรงนั้นเลยว่าให้กลับนิพพาน แล้วก็จะบอกน้องทุกคนจุดธูปบอก บอกให้แม่กลับนิพพานนะ ไปรอเราก่อนจะได้ไม่ห่วง เพราะมันจะถ้าเมื่อไหร่ที่เบื้องบนมารับเนี่ย ท่านจะคลายความยึดติดให้เลย นะ เขาจะไม่ร้องไห้ เขาจะเข้าใจ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยสื่อกับเขาได้ เนี่ยคือสิ่งที่เป็นพลังอันหนึ่ง ถ้าเกิดคนที่ฝึกมากๆเนี่ย นะ จะสามารถที่จะรู้ในใจว่าได้ทำดีแล้วก็ไม่ได้ติดค้างอะไร นั่นคือความบริสุทธิ์ นั่นน่ะคือความสะอาดของใจที่มันไม่รู้สึกเศร้าโศก มันไม่รู้สึกว่าที่ทำไปตรงเนี้ย อ่า เหมือนเราแบบว่า ขาดบกพร่องในเรื่องใด คือมันเต็มเต็มเพราะว่าท่านไปที่สูงสุดแล้วเนี่ย พี่วันจึงพยายามแม้แต่ว่า อ่า ตอนที่คุณพ่อเหรียญคำบุญยอเนี่ย ใจอ่ะคืออยากไปจับสัญญาณให้ที่วัด แต่ด้วยความที่อยู่คนละจังหวัดแล้วไม่มีน้องคนไหนไป เพราะว่าจัดที่จังหวัดเลย ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเราก็พยายามนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน แล้วก็พยายามสื่อสาร ซึ่ง ซึ่งเรื่องราวตรงเนี้ยเป็นเรื่องเบื้องบนบอก อย่างเรื่องของน้องตี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เบื้องบนบอก เพราะว่าพี่วันเนี่ยจะไม่ละลาบละล้วง จะไม่เดินเพ่นพ่านไปทักนู่นนั่นนี่ ไปถึงคือพี่วันต้องจัดการเลยในฐานะ เป็น อ่า ร่างมนุษย์ที่ทำงานให้ทีมฉุดช่วยพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยพี่วันก็จะกำหนดจุดต่างๆว่าเออถ้าคุณแม่อยู่ตรงนี้ แล้วตอนนี้ทีมงานเนี่ย อ่า จะรอคุณแม่หรือเปิดสัญญาณหรือยังอะไรเงี้ย ท่านก็บอกเปิดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ท่านเนี่ย ได้บอกไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าวันที่สี่เนี่ย อ่า จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าแผ่นดินของพระเจ้า ลงมาที่ อ่า บ้านนิพพานพระพุทธเจ้า แต่ท่านไม่ได้ระบุว่า อ่า มาเพื่อรับ อ่า คุณแม่จันมา ทำให้ทุกคนเนี่ยก็ไม่ ไม่ได้เอะใจตรงนั้น เพราะว่าคุณแม่ตอนช่วงที่ เอ่อ น้องตี้มาหาพี่วันตอนนั้นท่านก็ยังแบบ ยังดูแลตัวเองได้ดีอยู่ ยังไม่ได้มีอาการที่เขาเรียกว่าแสดงอาการที่เจ็บป่วยแล้วหมดอายุขัย แต่ก็ถือว่าคุณแม่เนี่ย มีบุญสูง เพราะว่าเป็นคนที่ธรรมะธัมโมมา ทำให้ตรงนี้ ด้วยศักยภาพของคุณแม่เนี่ย เพียงแต่น้องตี้ที่เป็นลูกเนี่ยไปเพิ่มให้คุณแม่ปรารถนานิพพาน ไม่ใช่ปรารถนาแค่การที่เขาเรียกว่าได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าเทวดา เหมือนที่ทุกคนชอบที่จะบอกให้ครอบครัวไปที่ตรงนั้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยน้องรู้ว่ายังเกิดแล้วก็ตายได้ น้องจึงปรารถนาส่งแม่ให้ไปถึงที่สูงสุด แล้วตัวพี่วันเนี่ยก็ทำแบบนี้นะคะ อ่า แม่วิไลลักษณ์ก็ทำแบบนี้กับญาติกับผู้มีพระคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมที่เข้ามาในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าเนี่ย พี่วันก็เชื่อนะคะว่ามันไม่ได้ด้วยเหตุบังเอิญ แต่เกิดจากการจัดสรรของเบื้องบน แล้วก็ด้วยนิสัยของพี่วันเนี่ย พี่วันก็ถือว่าถ้านั่งสมาธิมาตลอดชีวิตแล้ว แล้วถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยสื่อสารกับเบื้องบนเนี่ยได้ขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นวันสำคัญวันสุดท้ายที่จะต้องแบบพยากรณ์ช่วยเหลือให้น้องเขารับรู้เช่นไร ขอให้ท่านเนี่ย อ่า ส่งภัตตาขายยานบารมีตัวเนี้ยช่วยบอกลูกด้วย อ่า ประมาณเนี้ย พี่วันก็ ก็ ก็ไม่ต่างอะไร ตอน ตอนนั้นก็จะมี อ่า ถ้าทางหนองวัวซอเนี่ยที่ได้ไปจริงๆอ่ะ จะมีงานของน้องตี้ เออ ไม่ใช่งานของน้องตี้ งานของน้องตี้ที่จัดให้คุณแม่นะคะ อ่า คุณแม่จันมา แล้วก็เพียรโคตรกรวด แล้วก็จะเป็นอีกอัน อันหนึ่งเนี่ย ที่ได้ออกจากบ้านจริงๆอ่ะ ก็จะเป็น อ่า อ่า สองสาวนะ น้องกุ้งกับน้องนุ่นเนี่ย เวลาจะไปเขาจะต้องถามว่าพี่วันไปด้วยไหม แต่ก็มีบางงานที่เขาไปก่อน เพราะเขาคิดว่าพี่วันยุ่งคงไม่ไปนะ แต่จริงๆอ่ะพี่วันก็เหตุผลที่ไปคือหน้าที่ของพี่วันเนี่ย พี่วันก็จะทำหน้าที่เพื่อที่อย่างน้อยถ้ายังเหลืออะไรในช่วงตรงนี้เราอัดบุญอะไร จึงจะทำให้ภายในสี่วันที่อยู่บนโลกตรงเนี้ยเขาจะได้บุญโดยที่ไม่ต้องรอ สี่สิบห้า วัน แล้วต้องพิจารณาเหมือนกับคนอื่นที่ยังอยู่ในวัฏฏะสงสาร นี่คือเรื่องราวจริงๆที่พี่วันเนี่ยจึงพยายามที่จะฝึกฝนตัวเองในการที่แบบว่าอย่างน้อยๆ พี่วันก็ถือว่าเป็นพี่ แล้วพี่วันไปครั้งนี้ พี่วันก็ถือว่าอย่างน้อยๆ พี่วันรับรู้ถึงความสำเร็จ แล้วก็เป็นความสำเร็จที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เพราะนิพพานเนี่ยเป็นอะไรที่สูงส่งและเป็นอะไรที่ถ้าได้แล้วคือจบกิจ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ที่จะทำเพียงแต่ว่าเราจะต้องบริหารเวลาของเราอย่างไร แล้วเราก็บริหารทำแบบไหนที่จะต้องให้กับผู้สูงอายุแล้วก็อยู่ใกล้เรา แล้วก็เราก็ต้องแบบว่า อ่า เหมือนดูแลเขายังไงนะ ไม่ให้เขาขาดแคลน อ่า อย่างน้องเนี่ยไปเห็นแล้วนะ คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยมา เออ คนนี้ไม่อยากทานข้าวจะตักกลับบ้านกี่ถุงเนี่ย น้องไม่เคยมีแบบว่า เอ่อ ไม่ให้นะคะ แล้วเราสังเกตตรงเนี้ยนะ เป็นความภูมิใจของแม่ แล้วแม่เขาก็สื่อมาว่าเห็นไหม แม่น่ะมีคนมาไว้อาลัยมาส่งเยอะนะ แม่ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ดี มีแต่คนแบบดีๆรักนะ ท่านก็พูดกับพี่วันแบบน้อยมาก เพราะว่าด้วยความที่ท่านเนี่ยเหมือนเกรงใจพี่วันด้วยนะ แล้วท่านก็ในขณะที่พูดกันถ่ายรูปกันเนี่ยจะมีช่วงช็อตหนึ่งนะคะ ท่านแบบว่าเดินมาแบบชะเง้อมองลูกท่านกำลังโม้อยู่กับพี่วันอะไรประมาณเนี้ย แล้วพี่วันพอดีจับสัญญาณได้แล้วท่านก็เขิน เหมือน เหมือนการจับสัญญาณตัวนี้พี่วันถ้าอยากให้น้องอ่ะ ฝึกอ่ะมันเป็นความรู้สึกเป็นทิพย์นะคะ มันเป็นเรื่องที่มีในเรื่องของวิชาแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราจะใช้งานเราไม่ได้ใช้เพื่อที่จะสร้างในการหาเงิน แล้วก็จริงแล้วเนี่ยนะพี่วันก็รู้สึกเกรงใจน้องมากเลย น้องก็กำลังทำงานให้ให้คุณแม่แล้วยังแบบว่ามาทำบุญกับพี่วัน ซึ่งใจจริงไปตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะอยากให้น้องรู้สึกว่าน้องขาดแคลนในเรื่องของเพื่อนกัลยาณธรรม ถ้าไปได้เราจะไป แล้วก็ตัวตัวพี่วันเนี่ยเคยมีครั้งหนึ่ง นะคะ ไปงานของอ่า น้องมัลลิกาลุนจัดนะคะ แต่คุณพ่อเนี่ย ด้วยความที่ท่านอาจจะรู้ว่าพี่วันเนี่ยพอสื่อสารกับท่านได้ โอ้ท่านท่านแนะนำคนในครอบครัวหมดเลยนะ อันนี้อันนี้แม่เนี่ยเมียพ่อเนี่ยสวยไหมแต่แต่แม่เขายังสวยอยู่เนาะเพราะว่าเหตุผลเนี่ยคือพ่อเสีย แล้วพ่อก็เลยแบบว่าเหมือนประมาณว่าเนี่ย อ่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนไวยทยากรของวัดที่กำลังพูดน่ะพูดไม่ค่อยถูกใจเลยคือไม่ค่อยเล่าประวัติพ่อเท่าไหร่คือจริงๆต้องเล่าประวัติให้แบบเยอะๆอะไรประมาณนี้ท่านก็เลยเหมือนมาเล่าประวัติให้ซึ่งจะต่างจากอ่าอ่าคุณแม่จันจันมาเนี่ยท่านจะแบบว่าเหมือนพยายามที่จะหันดูแขกดูอะไรเงี้ยแต่ที่แปลก คือท่านตั้งใจฟังพระมากในตอนนั้น ฟังไปแล้วปรุงไปแล้วแล้วก็รู้สึกแค่ว่าเออท่านรับรู้แล้วว่าพิธีของท่านตรงเนี้ยเหมือนท่านน่ะ ได้สัมผัสกับบารมีพระเบื้องสูงแล้ว ท่านจึงค่อนข้างเหมือนคนแก่ไปวัดหรือเป็นผู้ฟังธรรมมาตลอดนะ ในขณะที่ พระสวดมนต์ทั้งห้ารูปเนี่ย ท่านตั้งใจฟังมากแล้วท่านไม่หันซ้ายหันขวาดูอะไรเลยนะแล้วท่านก็มีแต่แบบบอกพี่วันว่า เดี๋ยวให้แม่ฟังธรรมก่อนเด้อ อืม พากันนั่งไปเด้อแม่ดีใจ ท่านพูดแบบ แบบ แบบเป็นคนแก่ที่แบบว่าเหมือน เอ่อ ใจดีอะค่ะ พี่วันก็รับรู้แค่นี้ พี่วันก็รู้ว่า โอ้ แสดงว่าเบื้องบนต้องมาทำอะไรให้คุณแม่เนี่ย ปล่อยวางจากการคิดถึงร้องไห้ได้ละ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราเนี่ย นะ ต้องรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วไปทำได้ตรงนั้นเพราะเป็นการยกจิต กับการที่เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เราเนี่ยยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ แต่เราเนี่ยอาจจะอยากได้การที่เขาเรียกว่ายกจิตนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละพี่วันจึงบอกว่า วันหนึ่งเนี่ย ถ้าใครคิดว่าคุณแม่เนี่ยตัดรักตัดอะไรจากลูกหลานจากอะไรไม่ได้หรอกความเคยชิน นะ ถูกยกจิตเมื่อไหร่ ณ สิบวินาทีจำไว้นะคะ อาการที่เขาเรียกนิพพานเนี่ยจะเข้ามาเลยนะคะ นั่นคือตัดรักตัดอะไรตัดคิดถึง ตัดห่วงหาบนโลก ตัวนี้เป็นสภาวะหนึ่งนะคะ อ่า ที่เขาเรียกว่าอนาลยะหรือนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่นะ บางคนน่ะจะแปลความหมายคำศัพท์ตัวเนี้ยไปได้มากมาย แต่ตัวเนี้ยพี่วันเนี่ยเห็นตอนมีชีวิตอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่วันจึงพยายามบอกน้องไปว่าแม่เขาแฮปปี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแม่เขาน่ะภูมิใจในตัวเราอะไรเงี้ยนะ พี่วันก็เอ่อรู้สึกว่าขนาดน้องเดินมาส่งพี่วันแล้วคุยด้วยกันนานนิดนึงที่รถอ่ะ แม่เขายังชะเง้อตรงประตูแล้วก็กวักมือเหมือนกวักมือ อ่า เรียกน้องตี้อะค่ะ นะ พี่วันก็บอกเออแม่เรียก <laughs> มัวแต่โม้กับพี่วันไปไปรับแขกนะ นี่คือสิ่งที่อยากให้น้องทุกคนเข้าหาพ่อ แล้วก็เราไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อ ความรู้สึกตรงนี้ท่านจะปล่อยให้เราใช้เป็นช่วงๆ ถ้าพร่ำเพรื่อไป เกิดเราเป็นคนที่ อ่า ยังไม่หายจากกลัวผี ยังไม่หายจากกลัวอสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน บางครั้งความรู้สึกเป็นทิพย์ตัวเนี้ย ท่านจะให้ในสภาวะหนึ่ง ซึ่งเป็นสภาวะที่เราอ่อนน้อมถ่อมตน และเราเนี่ยต้องการเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดี หรือเป็นผู้ที่จะบอกกล่าวธรรมที่ถูกต้อง เพื่อให้เขาเนี่ยจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะว่าอย่างน้อยๆความถูกต้องตรงนี้จะทำให้ไปไวนะคะ แล้วก็เหมือนที่พี่วันบอกนะคะ ว่าคำว่าลูกกตัญญูเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะถือว่ากตัญญูที่สุด ก็คือการที่เนี่ยค่ะ น้อมจิตให้แม่มาพระนิพพานให้ได้เนี่ยสูงสุดละ เพราะมันคือการสิ้นทุกข์อย่างถาวรนะคะ มันคือการจบกิจ ตัดภพ ตัดชาติ ตัดพรหมจรรย์แห่งความดีที่จะเกิดมาเพื่อทำดี เพื่อจะทำในทุกๆอย่างที่เป็นความดี เพื่อให้ความดีมาโดยรอบ แล้วก็ส่งผลให้เรานั้นได้วิมุตติหรือได้นิพพาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ถ้าใครทำได้แล้วท่านจึงถือว่าคนนั้นมีบุญสูงสุด บุญสูงสุดคือบุญของการที่เขาเรียกว่าบรรลุธรรมได้มรรคผลนิพพาน จะได้ด้วยเจโตวิมุตติ จะได้ด้วยศรัทธา จะได้ด้วยความที่เราเนี่ยมีสติหรือมีตัวปัญญาหรือมีสมาธิท่านถือว่าเข้าได้ทั้งหมด เพราะอินทรีย์คือกำลังที่ผู้ใดก็ตามเมื่อเสียชีวิตไปกำลังตั้งมั่นตรงนั้นสอนทำอะไรไปด้วยจิตที่เขาเป็นทิพย์ด้วยความที่เขารู้แล้วว่าเขาเปลี่ยนภูมิภพตรงนั้นจะทำให้อินทรีย์ของเขาเก่งกล้ามาก เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ พี่วันจึงต้องบอกเลยว่า ท่าน บอกว่าน้องเขาได้เตรียมพร้อมคุณแม่คือถ้ามีเวลาเขาก็จะพูดธรรมเขาก็จะพูดให้รู้สึกว่าทิ้งร่างกายปล่อยวางอ่าร่างกายตัวนี้มัน มีเชื้อโรคนะมีเรื่องการที่เขาไม่ถ่ายมีการที่อ่าพอไม่ถ่ายมากๆเนี่ยอุจจาระอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สะสมในความสกปรกทำให้นานๆเข้าก็ก่อเกิดเป็นเชื้อโรคแล้วเชื้อโรคตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถ้าเข้ากระแสเลือดแล้วเนี่ยมันก็จะทำร้ายหรือทำให้ร่างกายพังได้ทั้งระบบนะคะนี่คือสิ่งที่น้องเขาพยายามที่จะสอนให้คุณแม่เนี่ยรู้ว่า ถ้ายังมีร่างกายที่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยจะทรมานเพราะฉะนั้นให้แม่ทิ้งให้แม่แบบไม่เลือกเอานะคะแล้วก็ให้แม่เนี่ยอ่าไม่ต้องมาเกิดกลับนิพพานสอนคนแก่สอนง่ายๆอย่างเงี้ยเขาเข้าใจนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เลยต้องมาบอกว่านะคะ ถ้าเราฝึก ในเรื่องของการที่เราเนี่ยมีศีล แล้วก็มีสมาธิแล้วก็มีในเรื่องตัวปัญญาที่เราเนี่ยจะสอนแบบไหนจิตให้เราตัวนี้เราสามารถที่จะ เลือก เฉพาะบางส่วนแต่ด้วยความที่เราทำงานเพื่อพระนิพพานในร่างมนุษย์และมีคุณธรรมทุกอย่างที่สอนไปมีอานิสงส์หมดท่านจะถือว่าเนี่ยคือตัวปัญญาที่ลูกคนหนึ่งให้กับแม่ทำให้แม่ตัวเนี้ยใกล้ชิดแล้วก็ซึมซับแล้วก็รู้ว่าลูกทำตรงเนี้ยทำเพื่ออะไรทำเพื่อพระนิพพานเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ด้วยลิขสิทธิ์และด้วยการช่วยเหลือจากเบื้องบนพ่อใหญ่จะพูดเสมอ นะคะแม้แต่งานศพแม่พี่วัน ผู้ใดให้นิพพานธรรมกับผู้อื่นผู้นั้นจะได้นิพพานธรรมพ่อจะให้ก่อนแล้วจากนั้นคนที่ได้รับเนี่ยก็จะได้ต่อไปเหมือนท่านยืนยันว่าคนคนนี้ท่านเลือกแล้วท่านก็อนุญาตให้กลับนิพพานชาตินี้ถ้าคนคนนี้ได้พูดธรรมที่ไหนธรรมคนนั้นเนี่ยที่พูดออกไปจะมีอานิสงส์ ผู้รับเนี่ยก็สามารถที่จะกลับนิพพานได้ด้วยที่เขาเนี่ยมีความศรัทธาแล้วก็น้อมจิตไปตามที่เราเนี่ยพยายามที่จะให้ความรู้ตรงนี้เนี่ยค่ะคือพื้นฐานว่าทำไมทีมบ้านนิพพานนะคะจึงได้พยายามที่จะนะคะนอกจากเราเป็นผู้ที่ปรารถนามรรคผลนิพพานและเราเนี่ยตั้งใจทำอย่างสุดจิตสุดใจสุดจิตสุดใจตั้งมั่นในนิพพาน และท่านจะให้ความเมตตา ท่านจะบิณฑบาตนะ บรรพชนที่ผ่านมานะคะ อ่า เจ็ด และที่จะมีต่อไปในอนาคตอีกเก้า นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่พี่วันเนี่ยได้รับธรรมตรงนี้มา แล้วพี่วันก็ใช้ประสบการณ์ สิบ กว่าปีตรงนี้ดูจากการที่น้องๆได้ทำงาน แล้วจากการที่แบบว่าเราจะรอเบื้องบนตอบกลับมาว่า อ่า คนนี้ไปที่ใดต่อ คนนี้ไปที่ใดต่อ คนนี้จบกิจหรือยัง คนนี้ยังต้องทำอะไรต่อ เนี่ยคือเรื่องราวที่เขาเรียกว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่ง พี่วันจะรู้ว่าน้องๆเนี่ยจะมีสภาวะที่ความรู้สึกเป็นทิพย์ได้ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยตั้งใจปรารถนาที่เราเนี่ยจะเอามาเพื่อน้อมให้คนไปพระนิพพานนะคะ ให้พยายามตั้งจิตว่าเราเนี่ยจะสร้างบุญบารมีความดีจนเราจบกิจแล้ว เมื่อจบกิจแล้วเนี่ย ญาณบางอย่างเราขอมาใช้แค่ชั่วคราวระยะหนึ่ง เราจะไม่ได้แบบว่า เอ่อ มาทำเพื่อเปิดสำนักแล้วรับดูดวงหรือรับแบบว่า อ่า บอกว่าถ้าคนนี้ อ่า นู่นนี่นั่น อ่า แก้โดยวิธีนี้วิธีนี้สิ่งที่เราให้คือเราแนะนำทางที่เราเนี่ยเรียกว่าประสบเจอแล้วว่าทำไปแล้วมันดี เราจึงกล้าที่จะมาบอกว่าเนี่ยนะ อ่า ต้องกล้าพูดไปเลยนะ ถ้าไม่มีเวลาที่จะมาศึกษาตำราซึ่งเป็นพระพุทธศาสนาที่บรรจุให้นักเรียนในปัจจุบันเรียนแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเนี่ยนะ อ่า ศึกษาคือให้เราเนี่ยตั้งจิตตั้งมั่นในพระนิพพาน แล้วให้เราเนี่ยพยายามมีสามสิ่งเพื่อไปแก้พระไตรสิกขา พระไตรสิกขาเนี่ยคือคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานะ ให้เรามีพระไตรสิกขาสามอย่างตรงนี้ถ้าไม่อยากจำเราก็จำแค่ว่านะคะ อ่า มีนะ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญานะคะ และก็ให้เข้าในส่วนที่รู้ว่าเกิดในพระพุทธศาสนาก็หัวใจพระพุทธศาสนาให้ละชั่ว ให้ทำดีให้ทำใจให้บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ตัวนั้นจะเอาได้หมายถึงคนนั้นต้องได้มรรคผลนิพพานปรากฏในใจนะคะ รู้แค่นี้และเราสามารถที่จะบริหารว่าศีลที่เรามีอย่างบางคนก็อาจจะรักษาเกินห้าตัวนั้นเนี่ยนะก็แล้วแต่เขาแต่สำหรับพื้นฐานแล้วเนี่ยนะพระบิดาก็เหมือนบอกว่าแค่เมตตานะคะ เมตตาแล้วไม่เบียดเบียนนะคะ อ่า ต่อผู้อื่น และก็พยายามที่จะกตัญญูโดยการที่แสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ต่อผู้ที่มีพระคุณเท่าที่เราทำได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สิ่งที่อาจจะ ต้องเน้นลงไป ถ้าเรารู้เรื่องศีลแล้วเรามีแค่ศีลห้าข้อ วันไหนที่เราผิดข้อไหนแล้วเรารู้ตัวว่าเราสำรวจแล้วเราผิดตัวเนี้ยเข้าไปขอขมานะ เพื่อให้สิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนอ่าความรู้สึกผิดตรงนั้นเพิ่งเกิด แต่เราแก้ทันเราก็จะลบตรงนั้นได้เลยนะคะ โดยการไปขอขมาแล้วเราก็คอยตั้งใหม่ ส่วนในเรื่องอธิจิตตัวเนี้ย อธิษฐานจิตก็ได้ ถ้าเราเก่งกว่าอธิษฐานจิตเราอยากสงบด้วย เราต้องสำรวมกายวาจาใจโดยการปิด อายตนะแล้วทำสมาธิ จะขั้นใดขั้นหนึ่งก็ได้ หรือทำไม่ได้ก็น้อมจิตเพื่อที่จะเอาพระนิพพานที่เดียว เขาเรียกว่าระลึกนึกถึงความดีแล้วก็พระคุณของพระพุทธเจ้าพระนิพพาน แล้วก็ทุกพระศาสดาให้ใจกว้างนะ พระศาสดาท่านไม่ตีกันนะ คนที่ตีกันปัจจุบันเนี่ย ศาสนานั้นดี ศาสนานี้เด่น ศาสนานี้แบบโอ้นู่นนี่นั่น เป็นกับลูกศิษย์ นะ ถ้าลูกศิษย์ที่ดีแล้วไม่ทำให้นะคะ เกิดการแตกแยก เพราะให้รู้ว่าทูตสวรรค์ทีมผู้คุมกฎพระผู้สร้าง ผู้ที่ใหญ่สูงสุดในจักรวาลคือองค์เดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะต้องมาแบบว่าแสดงความยินดีนะคะ กับ ลูก ผู้ถือว่าทำความกตัญญูอย่างที่เขาเรียกว่ายอดยิ่ง ยอดเยี่ยม เพราะหนึ่งอยู่ด้วยใกล้กัน น้องก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับคุณแม่บ้านก็ไม่ไกลกัน มีอะไรน้องก็จะเสิร์ฟจะส่งตลอดนะคะแม้แต่ยาบำรุงกำลังยาอะไรทุกอย่างน้องเขาเป็นเซลล์ยาเขารู้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวพี่วันก็ถือว่านะคะเป็นอีกหนึ่งเคส นะซึ่ง ถือเป็น case study ของพี่วันก็ได้นะคะ เพราะพี่วันเนี่ยนะที่ไปตรงนั้น แค่อยากจะได้ยินจากเบื้องบนรับรอง พยากรณ์ให้เรียบร้อยแล้วว่าคุณแม่จันมาได้เข้านิพพาน โดยที่เข้าสไตล์แม่พี่วันนะคะ คือไม่ต้องไป ฝึกฝนในโรงเรียนแล้ว เพราะถือว่าตอนที่อยู่ แล้วตอนที่เขาจะสิ้นใจเนี่ย สภาวะที่อินทรีย์เขาเก่งกล้า เขาจะเปลี่ยน อ่า เขาจะเปลี่ยนร่างออกไปแล้ว ไม่เอาร่างนี้ละ ตรงนั้นเนี่ยพูดอะไรไปเขารับได้หมด ด้วยสภาวะธรรมและคุณธรรมที่จะถูกยกจิตด้วยทำให้เขาเข้าใจ พอเข้าใจปุ๊บตัวนี้แหละ เขาจึงเรียกว่านิพพานปรากฏ ณวันที่ร่างกายนะคะ ใกล้แตกทำลาย ถ้าถือก็คือคุณแม่ได้อนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กราบแสดงความยินดีนะคะ กับลูกสาวที่เพียรพยายาม แล้วก็ทำจนสำเร็จในความสำเร็จตรงนี้ตัวพี่วันก็การันตีได้นะคะ ว่าพี่วันเป็นผู้ที่นะคะ สื่อกับผู้ที่ให้พี่วันทำงาน แล้วพี่วันก็ต้องเรียนถามท่านไป ความรู้สึกเป็นทิพย์หรือกระแสธรรมกระแสเสียงตรงเนี้ย มันจะเข้ามาทำให้เราเนี่ยนะรู้ว่าสภาวะในการที่ท่านเนี่ยแสดงออกมานั้นมีความหมายว่าเช่นไร ถ้าบางคนก็จะบอกว่ารู้นะ เป็นเสียงทิพย์ได้ ตัวนี้มันจะเริ่มจากการที่หนูจะต้องมีความรู้สึกเป็นทิพย์ก่อน พอความรู้สึกเป็นทิพย์แล้วหนูจะมีการที่เขาเรียกว่านะ รับรู้สำเนียงคำพูดตัวนั้นออกมา แล้วก็ในใจเราเราจะรู้สึกว่าเรามีความสงบเยือกเย็นในการรับธรรมตรงนั้น แล้วเราก็แปลสัญญาณออกมาได้ นี่คืออีกหนึ่งนะคะ ผลงานที่บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าที่ลูกนะคะ ได้พยายามส่งคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือผู้มีพระคุณท่านอื่น เข้าสู่มรรคผลนิพพานนะคะ ถือว่าเป็นความที่เราทำให้ดีที่สุดประเสริฐเลิศสูงสุด แล้วก็นะเหมือนที่พ่อเคยบอกพี่วันไว้ มีเงินหนึ่งร้อยล้าน ซื้อบ้านนิพพานไม่ได้ แต่ถ้าลูกมีจิตที่เขาเรียกว่าศรัทธานะคะ และรู้ช่องทางในการเก็บเกี่ยวบุญสะสมบารมี และมีการอธิษฐานจิต แต่ก็ต้องตั้งด้วยตัวปัญญาว่าจะต้องหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารให้ได้ด้วยการปรารถนานิพพานเป็นที่ตั้ง เนี่ยคือ คือสิ่งที่พ่อใหญ่ให้ไว้ตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ทีมพ่อใหญ่นี่แหละพี่วันถึงบอกว่าถ้าทีมนี้ลงที่ไหนนะ มาด้วยการที่เรียกว่าบิณฑบาตด้วยพระองค์เองเลยนะคะ พี่วันนี้ก็เกิดจากที่เมนที่วัดเลยนะคะนะกำลังคุยกับแม่วิไลลักษณ์แป๊บเดียวต้องหันเพราะท่านเนี่ยดลจิตดลใจนะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม